ลูกสาวใส่ชุดอะไรคะที่ลงไอจีอะโอ้ยรูปหัวใจ
ชุดไหนคะ
ชุดรูปหัวใจ
ชุดที่มันแบบปัง
ทั้งหมดเลยอะค่ะ
ใจ
มีหลายชุดเหรอ
มีหลายชุดเหรอ
มีหลาย
ลูก
ลูก
คือหลายคนบอกว่าแบบสับแบบใหม่จริงๆรู้สึก
เออ
เออ
ไงบ้างคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ
อ่า
อืม
มากๆเลย
ค่ะ
ตั้งใจถ่ายรูปเล่น
อ่า
อ่า
รูปเล่นเราไม่ได้เป็นโปรเจกต์อะไรหรอ
อันไหนนะพี่แจ็คบอกหนูก็จำไม่ได้
อันที่หนูแอนอย่างเงี้ย
แอนหนูแอนเยอะๆอ่ะ
อ่า
อันที่มีเว้าตรงท้องหนูน่ะเออ
อ๋อ ถ่ายรูปเล่นค่ะ
อ่า
ฮะ
นั่นถ่ายรูปเล่นเหรอลูก
เป็นแบบเป็นโปรเจกต์กับพี่สไตลิสต์แล้วก็พี่ช่าง
อ่า
อ่า
ภาพที่แบบว่าแบบรู้จักกันแล้วก็ชื่นชอบผลงานเลยก็เลย
เออ เออ
อ่า
นัดกันแบบถ่ายรูป
หนูไม่เคยทำให้ภาพเสียเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไปดูกล้องเออ
<laughs>
ก็อยากทำอะไรแปลกๆแฟนคลับจะได้เห็นใหม่ในหลายๆแบบมิติ
อ่า
อ
อ่า
หลายๆแบบค่ะ
ื ม
อ่า
จะได้ไม่เบื่อใหม่กันเร็วๆไง
เมื่อกี้พี่เต๋อชมว่าใหม่เอาอยู่ทุกชุดเลย
เออ ใช
ไม่ว่าชุดไหนก็แบบใหม่เอาได้หมดมาอยู่เอา
่
นี่หนูบังคับพี่เต๋อหรือเปล่า
อยู่หมด
ไม่ใช่
พี่แจ๊คแน่เลย
เชียร์เชียร์ตลอดโอ
<laughs> ไม่มีใครบังคับ
อืม้ ไม่ว่าครับพี่เต๋อพี่เต๋อเขาบอกอย่างนี้เลยว่าใหม่เอาอยู่ชุดจริง
ขอบคุณพี่เต๋อมากค่ะเอาใจไปเลยค่ะ
เออ
อ่า
พี่เอาใจมาด้วยอ่ะ
เอาหัวใจไหมพี่เต๋อ
ให้พี่เต๋อเลย
เออ
เขาบอกว่าปกติเวลาเราลงรูปเนี่ยต้องมีการส่งให้เขาดูก่อน
เออ
เออ
ใครนะพี่เต๋อบอก
พี่เต๋อบอกอ่า
พี่เต๋อบอกเมื่อกี้
พูดความจริงมาหมดแล้วค่ะ
มันจริงใช่ไหม
ก็ไม่ทุกรูปนะ
อ่า
อืมแสดงว่ามีรูปที่เล็ดลอดเหรอ
ใช่บางรูปก็ไม่ถามดีกว่า
โอ้
เหตุผลล่ะคะที่ไม่ถึงแบบต้องส่งให้เขาดูก่อน
ลง เออ
ไม่
เรากลัวเขาเหรอ
คือบางทีไม่เลยค่ะแบบบางทีใหม่ไม่ได้ส่งให้พี่เต๋อคนเดียวใหม่ส่งให้เพื่อนใหม่ด้วย
อ๋
อ่า
ใช่เพราะเหมือนแบบเราไม่รู้มันดีหรือยัง
อ
อ่า
มันดีพอไหมหรือว่าอัน
อ่า
เออ
ที่สองดีกว่าหรืออันที่สามดีกว่า
อ่า
อืม
หมายว่าใครหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนใหม่เหมือนกัน
อ่า
เช็คหลายๆคน
แล้วสุดท้าย
ที่ค่ะ
เราตัดสินใจเอาเลือกรูปไหน
ก็แล้วแต่เลยค่ะก็บางทีเพื่อนก็ชอบรูปหนึ่ง
อ่า
เออ
อ่า
พี่เต๋อชอบรูปสอง
ชอบรูปหนึ่งอ่า
เออ
แล้ววิชอบรูปสาม
อ่า
เออ
อะไรเงี้ย
อ่าแล้วลงรูปไหนคะ
แล้วเราใช้ อ่า
สไลด์ไปเลย
อ่าเหรอ
ลงหมด
ปล่อย
แต่วันนี้พี่เต๋อหล่อมากเลยน้องน้องใหม่
ใช่
เออเออเป็นไงแบบคอมเมนต์ชมนางบ้างไหมนางเป็นโอป้านะ
อ่า
support
support พี่เต๋อเต็มที่ค่ะ ก็
อืม
ไป
อืม
ดูพี่เต๋อลองชุดมาด้วยค่ะ
สีเดียวกันไหมจ๊ะ สีเดียวกัน
ก็ไปดูเห็นเขาชอบชุดนี้ก็ดีใจ
อ่า อืม
อันนี้คือเรา
นัดนัดกันมาหรือเปล่านัดกันมาหรือเปล่า
เขาใส่แล้วเขาดูมั่นใจ ไม่ได้นัดเลยค่ะ หมายถึงว่าแต่ใหม่อะรู้พี่เต๋อใส่อะไร เพราะว่าแบบ ไปช่วยดู
อื
อ่
อะไร
นางหล่อ
ม
า
ขึ้นไหมคะในสายตาของดาวี
ต้องถามทุกคนค่ะว่าตั้งแต่คบดาวิเขาหล่อขึ้นไหม
อ่า
โอ้
ว้าบอ
แต่ถ้าไม่หล่อขึ้นนี่คือ ดาวิกลับก่อนนะคะ
หล่อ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 
เขาหล่อขึ้น
ได้ ไม่หนูว่าทุกคนต้องถามพี่ที่เรียนมาด้วยกันไม่รู้
อุ้ยตายแล้ว
โอ้
แรงเวอร์
แรงมาก ไม่ ไม่ทำยังไงให้พี่เต๋อ
วันนี้ผู้จัดการหนูสวยมากอะ
เออ
ไม่ทำยังไงพี่เต๋อเขาหล่อขึ้นขนาดนี้คะ
เออ
ดูแลยังไงบ้างคะ
ดูแลเขายังไง
ดูแลกันยังไงใหม่
ก็ดูแล อย่างวันนี้อะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเราก็ช่วยดูในเรื่อง
เออ
อืม
เสื้อผ้า
เออ
ออกความคิดเห็นบ้างอะไรเงี้ยค่ะใช่เหมือนชุดนี้ใหม่ใส่มันก็จะถามพี่ว่าใหม่ใส่ชุดนี้นะแบบโอเค
เออ
อ่า
ไหมอะไรเงี้ยก็มีถามกัน
อืม
แล้วเขาเชื่อฟังเราดีไหม
เชื่อดีมาก
เออ ดูทำนะ
คิดว่าการมีแฟนสวยช่วยให้เราหล่อขึ้นไหมคะ
หนูสวยแล้วค่ะ
ว้าย
บ้าบอ
หน้าตบ
หนูอะเอา
ผู้จัดการบอกหน้าตบ
หนูอะ
เล่นกันอยู่เหลือเกิน
พี่เอาเรื่องผลงานหนูบ้างปีนี้หนูจะมีหนังมีอะไรแบบ
เออ เออ
ดา
ปังๆ
ใช่
วิมีละครกับน้องไบร์ทนะคะ
อ่าเรื่อง
เออ
ค่ะ
คือนับดาวฝาก
หนึ่ง
อืม
แฟนๆด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็มี
ถึงไหนแล้วล่ะลูก
ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วใหม่ลูก
จ๋า ใกล้ครึ่งทางแล้วค่ะอีกนิดนึงค่ะ
เรื่องทาง
อืม
ค่ะ
ใช่เมื่อคืนนี้ก็ไปถ่ายกับกรุงเทพประมาณตีหนึ่ง
โอ้โห
ใช่ก็
อืม
หนังล่ะ
เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
หนังละลูกหนัง
เนี่ย
หนัง
เออ
ดาวิมีโปรเจกต์ มีละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะ แล้วก็จะ
อืม
อ่า
มี บอกได้ไหมพี่ก้าว
ยังบอกไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
รอลุ้นต้องรอลุ้น
ได้เลย
ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆหนังอะค่ะ แต่ on ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอะไร
อ่าอุ๊ย <laughs> รู้แล้วล่ะ
อ๋อ ก็น่าจะรู้แหละ
หนูจะไปเมืองนอกบ้างไหมคะลูก
หนูจะไปเมืองนอกบ้างไหม
ไปแบบเดินแบบอะไรเงี้ย
มีแผนจะไปปลายปีค่ะ ถ้าทุกอย่างโอเคนะคะ
เป็นแบบงานอะไรรูปแบบไหน
อืม ไปเวอร์ชั่นไหนลูก
แฟชั่นค่ะ
อ่า
อ่าไปเดิน
แม่
แม่
อ้า
<laughs>
อ่าเดินแล้วแหละ
อ่ะสวยแล้วล่ะ
ไปยังไงก็ได้ขอให้ได้ไป
เออ
อ่า
อ่ะวันนี้ยินดีกับหนูด้วยนะคะ
นะ
พี่ๆทุกคนมากนะคะ
ค่
อืม
ดีใจที่ได้เจอ
ะ
ดอกไม้ดอกเดียวของพี่เต๋อ
ทุกคน
ได้ค่ะ
ไหม
อ่า
อันนี้คือเอามาให้พี่เต๋อเหรอคะดวงใจ
อ่า
ให้พี่ด้วย
หัวใจ
โอ้
อ่า
หัวใจสีทองไปอีก
อ่ะปล่อยนางไปแล้วค่ะจบค่ะ
อ่าถ่ายรูปกันค่ะ
พี่ๆนักข่าวจะรีบกลับบ้านค่ะทุกคน
มือถือนี้จ้ามือถือครับผม1 2 3